แพนเค้กโพสต์ชื่นชมน้องเรซซิ่งหลังเล่นละครด้วยกันสำหรับน้องเรซซิ่งลูกชายคนเดียวของคุณแม่แพทณปภายิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆค่ะซึ่งนอกจากความหล่อน่ารักแล้วหนุ่มน้อยยังมากไปด้วยความสามารถแบบสุดๆเพราะว่าตอนนี้น้องเรซซิ่งเริ่มฉายแววเข้าวงการบันเทิงตามคุณแม่แล้วซึ่งละครเรื่องแรกของเรซซิ่งก็คือเรื่องสงครามเงินโดยในเรื่องนั้นน้องเรซซิ่งได้รับบทเป็นลูกชายของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจล่าสุดแพนเค้กก็ได้ออกมาโพสต์ชื่นชมน้องเรซซิ่งหลังได้เล่นละครด้วยกันโดยระบุว่าคำพูดที่จริงใจของอาร์มเป็นพลังมากมายจริงๆอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของการแสดง ที่เราไม่คาดคิดแต่แค่เชื่ออีกหนึ่งฉากยากของแพนเพราะเอรินผ่านเรื่องราวมาหลายอย่างมากพี่เรซเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติมากจริงๆทำให้แพนรู้สึกได้มากมายดีใจที่ได้เล่นกับพี่เรซนะรักรักรักลูกอาร์มครับน้องเรซซิ่งเก่งมากๆเลยค่ะภูมิใจแทนแม่แพทจริงๆเลยลูกชายทั้งเก่งทั้งหล่อ